เว็บเว็บหรือเพจคะ
เพจ
เพจเพจโรงเรียน
เออ ทีหลังก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อืมอืม
วันนี้เราพร้อมไม่พร้อมพร้อมแล้วนะ ทางโรงเรียนได้ประสานประสานกับทาง กระทรวง
ทางกระทรวงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ววันนี้ก็มีการประชุมเพื่อสำหรับการนโยบาย
ทางทางพอได้
ดำเนินการเพื่อที่จะเปิดภาคเรียนนี้เราเราได้ประชุมแล้วก็เว้นระยะห่างกันพอสมควรนะครับขอไปที่ เอ่อสอนะครับว่าใครเขาสอนก็จะมีข้อมูลย้อนกลับของเด็กลูกๆ
นะเขาเปิด onsite นะโรงเรียนนอกๆที่ ที่จำนวน
จำนวนนักเรียนเขาน้อยไง เขาสองร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยเขา
บรรยากาศน่านอนมากค่ะ ถ้าปกครองเหมือนแบบปกครอง
เทปเพื่อที่แข่งขันในชิงถ้วยสมเด็จพระราชินี เป็นการวอร์มร่างอสมทมาเขาจะมาดูดูว่าเรา พร้อมเนี่ย
ที่
เออ ไปพอมันมันมันกันไล่แล้วมันครับ เออ เอ่อแต่ละห้องเรียนก็จะประมาณยี่สิบคนไม่เกินยี่สิบห้าคนทุกห้องเรียนจะประมาณนี้ม สี่เขาก็ยิ่งเรายี่สี่สิบคน ผมประกาศทุก
ดี
จากวันที่หนึ่งมาถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เราเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ที่เตรียมเป็นการเตรียมความพร้อมถามว่าเราพร้อมนะครับห้องเรียนเราพร้อมมาตรการ การ การเข้าแถวอะไรต่างๆเราพร้อมนะครับเรามีสถานที่พอสมควรนะครับเรื่องการ พ่นยาเราประสานไปที่สำนักงานสาธารณสุขนะครับเขาก็มาพ่นยาฆ่าเชื้อให้ทุกห้องเรียนแล้วนะครับ
มี
ความกังวลก็ถามว่ามีไหมก็มีเนื่องจากว่าจำนวนนักเรียนที่มาเนี่ย พันแปดร้อย พันเก้าร้อยกว่าคนในแต่ละวันเนี่ยรวมกับบุคลากรต่างๆที่ที่มาเนี่ย นะครับที่มาโรงเรียนทั้งหมดนี่ก็จะมีความคือเราไปควบคุมกำกับให้เว้นระยะห่างแต่ละคนนี่ ก็จะไม่ได้แต่ในห้องเรียนเนี่ยทำได้แต่พอเวลาพักเที่ยงลูกๆก็อาจจะไปใกล้ชิดแออัดกันบ้างแต่ก็ต้องมีมาตรการนะครับต้องให้คณะคุณครูได้เข้าไปย้ำเตือนโดยเฉพาะเรื่องการรับประทานอาหารเราได้รับการสำรวจนะครับส่งโดยตรงไปที่สำนักงานเขตเพื่อที่จะให้ทำการฉีดวัคซีนแต่ตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีคำตอบแล้วก็ยังไม่มีการนัดหมายให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนไปฉีด นะครับซึ่งก็ก็เป็นที่น่ากังวลว่าบุคลากรของพวกเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแต่มีสำหรับมีสำหรับผมตัวผู้บริหารนี่ได้ไปฉีดในนามหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอเมืองก็ไปฉีดครบสองเข็มแล้ว แต่ ความเป็นห่วงของครูและบุคลากรทั้งหมดนี่สองร้อยกว่าคนเนี่ย ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันนะครับอันนี้ก็ก็ต้องฝากกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเราเป็นเป็นด่านหน้าที่จะพบกับบุคลากรหรือพบกับลูกๆนักเรียนเป็นจำนวนมากเราได้ดำเนินการเราจะคัดกรองตั้งแต่ทางตั้งแต่เข้ามาหากอุณหภูมิเกินก็จะให้เขาไปไปพักมีห้องพักมีที่พักให้ก่อนถ้ายังไม่ลดลงเราก็จะผ่านทางเจ้าที่สาธารณสุขก็จะรับตัวไปหรือไม่ก็แจ้งผู้ปกครองให้ได้รับทราบ ฝากกับเรียนไปถึงทางทางสคบจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในฐานะที่โรงเรียนเป็นหน่วยที่จะต้องให้ความรู้ใกล้ชิดกับลูกๆนักเรียนซึ่งมีนักเรียนเป็นจำนวนมากเนี่ยบุคลากรเราก็มีเป็นจำนวนมากสองร้อยกว่าคนเนี่ยก็อยากจะฝากว่าควรจะให้ความสำคัญกับกับกลุ่มนี้แล้วก็ควรจะให้บุคลากรเนี่ยพวกเราได้ได้ฉีดวัคซีนเพื่อที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองในการที่จะให้องค์ความรู้กับลูกๆนักเรียนเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในโอกาสต่อไปครับ